สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ WayTnews รายการข่าวสารความจริง วันนี้สิ่งที่จะอัปเดตผมขอใช้คำว่าจริงแต่เจ็บครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
สนับสนุนการนำเสนอความจริงโดย โปรไวต้า
อุดมไปด้วยวิตามิน B3 B5 B6 โปรไบโอติกแลคโตบาซิลลัสพาราคาเซอิ
อัลจาซีราได้มีการรายงานเช้าวันนี้ครับวันที่ 18 กรกฎาคม ว่ามีผู้ถูกดับชีพอย่างน้อย 81 รายใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาขณะที่กองทัพของเอลโจมตีบ้านเรือนและศูนย์ของสหประชาชาติช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดและยากลำบากสำหรับชาวปาเลสทั่วกาซากองทัพเอลกระทำการอันโหดทราม4ระลอกต่อประชาชนในกาซาไม่ว่าจะภายในบ้านพักอาศัยหรือแม้กระทั่งศูนย์อพยพของ UN โดยศูนย์อพยพเหล่านี้ได้รับการบริหารจัดการและดำเนินการโดยอันวาซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศแต่ผู้คนไม่ได้รับการปกป้องภายในสถานที่ดังกล่าวเลยมีคนถูกดับชีพและถูกทำร้ายภายในสถานที่เหล่านี้มีผู้ถูกดับชีพไปแล้วอย่างน้อย 81 คนภายในวันเดียวส่วนใหญ่จะรวมตัวหลบภัยอยู่ในพื้นที่ทางตอนกลางของกาซาขณะที่กองทัพของเอลได้มีการเพิ่มการโจมตีทางอากาศทั่วค่ายผู้ลี้ภัยนูเซรัตและพื้นที่ทางตะวันตกของเมืองเดียลเอลบาลารวมถึงพื้นที่ทางตะวันออกของพื้นที่ตอนกลางนั่นคืออัลมาวาซีและค่ายผู้ลี้ภัยบูเรสในวันเดียวกันนั่นเองอัลยาซีราก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมอีกครับว่าสหภาพนักข่าวแห่งชาติได้มีการประณามการเจตนาดับชีพนักข่าวชาวปาเลสในกาซาอีกด้วยนัจเป็นบริษัทในเครือของสหพันธ์นักข่าวนานาชาติ IFJ ซึ่งบันทึกเหตุการณ์ดับชีพเจ้าหน้าที่สื่ออย่างน้อย 117 รายในกาซาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยเขาได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่สื่อมวลชนในพื้นที่ที่มีการปฏิบัติการทางทหารต้องได้รับการปฏิบัติการปกป้องเช่นเดียวกับพลเรือนและได้รับอนุญาตให้ทำงานโดยไม่มีการแทรกแซงแอนโทนี เบลแลงเกอร์เลขาธิการ IFJ กล่าวมีการให้ความสนใจอย่างเข้มข้นและกังวลอย่างมากต่อความขัดแย้งนี้ทั่วโลกแต่ผู้คนจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็ต่อเมื่อนักข่าวได้รับอนุญาตให้ทำงานนี้เท่านั้นอย่างที่เราทราบกันเอลก็ยังคงปิดกั้นและขัดขวางการทำงานของสื่อทุกแขนงที่พยายามจะเข้าไปสื่อสารตีแผ่ความจริงในกาซาเพื่อไม่ให้ชาวโลกได้รับข้อมูลที่ถูกต้องท่ามกลางความสงสัยของชาวโลกว่าเอลยังคงมีเรื่องอะไรต้องปิดบังเพิ่มเติมนอกจากเจตนาล้างเผ่าพันธุ์ชาวปาเลสและอัลยาซีราได้มีการรายงานเมื่อวานนี้อีกครับว่านายกเอลปฏิเสธข้อเรียกร้องให้สอบสวนอย่างเป็นทางการกรณีเหตุการณ์โจมตีเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมในระหว่างสุนทรพจน์ต่อสมาชิกรัฐสภาเอลเนทันยาฮูปฏิเสธข้อเรียกร้องในการจัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนของรัฐเกี่ยวกับเหตุการณ์ปั้นข่าวโจมตีเมื่อ 7 ตุลาคมที่ลวงโลกมีการเรียกร้องให้มีการสอบสวนอีกครั้งอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวมากขึ้นเเรื่อยๆ กองทัพเอลได้มีการแถลงและสารภาพในครั้งแรกซึ่งยอมรับว่าเป็นข้อผิดพลาดร้ายแรงเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้เนทันยาฮูได้ถูกกล่าวหาว่าหลีกเลี่ยงการสอบสวนเพื่อรักษาอำนาจโดยเขายังกล่าวเมื่อวันพุธที่ผ่านมาอีกว่าเอลนั้นกำลังดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อบรรลุเป้าหมายของการปฏิบัติการรุกรานนี้ได้แก่การปล่อยตัวผู้ที่เป็นเชลยและการทำลายล้างกลุ่มผู้ปกป้องดินแดนปาเลสซึ่งไม่ใช่คำตอบที่ชาวโลกต้องการอัลจาซีรายังมีการรายงานเพิ่มเติมอีกครับว่าการโจมตีของเอลทำให้เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขในกาซาได้ถูกดับชีพไปแล้วอีกกว่า 500 รายตั้งแต่เดือนตุลาคมรวมถึงแพทย์เฉพาะทางหลายคนฮัสซันฮัมดานศัลยแพทย์ผู้ถูกดับชีพพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวอีก 12 คนเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาหลังจากกลับมาจากการเกษียณอายุเพื่อมารักษาบาดแผลของประชาชนผู้บริสุทธิ์จากการรุกรานของเอลในครั้งนี้การสูญเสียกำลังสำคัญทางการแพทย์เช่นนี้นับว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและส่งผลกระทบอย่างมากต่อความเป็นอยู่และชีวิตของชาวกาซาที่ยังมีความหวังจะรอดชีวิตต่อไปไม่น่าเชื่อว่าช่วงเวลา 24 ชั่วโมงที่เราได้ทำงานและเราได้หลับตาพักผ่อนกันนั้นได้เกิดปรากฏการณ์ที่น่าเศร้าสลดอย่างยิ่งซึ่งเราเองก็ยังมองไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ด้วยเจตนาการกระทำอันโหดร้ายที่เราก็ได้แต่เฝ้าเอาใจช่วยและ WayTnews ก็พร้อมที่จะนำเสนอความจริงแบบนี้ต่อไปติดตามข้อมูลข่าวสารความจริงแบบนี้ได้ที่ WayTnews กดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือดาวน์โหลดเพื่อนำไปโพสต์ต่อในแพลตฟอร์มอื่นๆให้ความจริงแบบนี้ได้ปรากฏในประเทศไทยเพราะความจริงไม่มีลิขสิทธิ์ที่นี่ WayTnews
โปรไวต้าขอยืนเคียงข้างและสนับสนุนคนที่พูดความจริงเพื่อคนไทยทุกคน โปรไวต้าดื่มทุกวันดีทุกวัน